อร่อยสะอาดแน่นอนครับร้านนี้
นะใครจะทานขนมไทยให้คิดถึงร้านแม่วลีเลยนะครับ ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจนะไม่ควร
เดี๋ยวป้ายลงก่อน
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน ขนมหวานแม่อารีนะครับ อันนี้ร้านนี้เขาจะขายวันเว้นวันนะแต่ขนมหวานร้านนี้รับประกันได้เลยความอร่อยนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าขายถ้วยยังไงเท่าไหร่นะครับไปเดี๋ยวไปทักทายพ่อค้าที่ร้านนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม
นี่อันนี้วันนี้ทำมาทั้งหมดกี่อย่างเลย
โอ้วันนี้ก็เกือบ20อย่างครับ
เกือบ20อย่าง อันนี้ขายถ้วยเท่าไหร่อะครับ
ตอนนี้ขายถ้วยละ20หมดเลยเพราะก่อนหน้านี้ขาย3ถ้วย50แต่วัตถุดิบขึ้นทุกอย่างครับ
อ๋อ
ก็เลยต้องขอขายเป็นราคา
ขยับเป็นราคา20 บาท
ปกติไป20 บาทครับเท่าเดิมเพียงแต่ว่า3ถ้วยก็60ในราคาปกติไป
อ๋อ อ๋อ ในราคาปกติไป
ครับผม
ไม่มีแล้วนะ3ถ้วย50
ก็อาจจะมีในช่วงที่เซลล์ครับหลัง 2 ทุ่มใช่
ดึกๆโปรโมชั่นคือว่าเราต้องออกให้หมดนะขนมหวานนะ
ใช่ครับต้องตามลำดับครับ
นี่เดี๋ยวเรามาดูมีอะไรมั่งอันนี้เป็นฟักทอง
ฟักทองแกงบวชครับ
ฟักทองแกงบวช
เหนียวเหนียวเลยครับ
เหนียวเหนียวเลยข้นๆนะ
แล้วก็จะมีเปียกลำไยเปียกลำไยเราใช้ลำไยสดครับแกะสดครับ
นี่โอ้โหน่ากินมาก
จะมีกะทิราด
อันนี้ก็ 20 บาท
20 บาทเหมือนกันครับ
นี่
แล้วก็จะอันนี้เผือก ต้มกะทิครับ
เผือกต้มกะทิ
อันนี้ของแข็ง
ไหนข้องแคงไหนข้องแคง
เนี่ยของแข็ง
นี่โอ้โหข้องแคงน่ากินมาก อันนี้คือกำลังออกร้านกันใหม่เลยนะ
กำลังออกร้านเลย
อันนี้ 3-4 คนตักเลยเหรอ
อันนี้บัวลอยเผือก
อันนี้ก็เป็นบัวลอยเผือก
นี่มาเลยค่ะ
ทำของเสร็จ
นี่ อันนี้ตัวคุณแม่อารีนะ
แม่วลีครับ
แม่วลี
ได้เลยต้นตำรับเลยครับ
<laughs> ต้นตำรับนะครับ นี่โอ้อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เผือกเชื่อมครับ
เผือกเชื่อม
เผือกเชื่อมอันนี้มัน5 นาทีมันสำปะหลัง
อันนี้เป็นมันสำปะหลัง5 นาที
ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียน
นี่ มีข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนอีก
เนี่ยอันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียว ทุเรียน
ในอ่างนี่ข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยให้เลือกนะครับ
อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง
โน่นข้าวเหนียวมะม่วงอ๋อข้าวเหนียวมะม่วงกับข้าวเหนียวทุเรียนจะไม่เหมือนกันใช่ไหม นี่อันนี้ก็จะเป็น
นี่เป็นเต้าถึง
อะไรนะ
เต้าถึงค่ะ
เต้าถึง เต้าถึงน้ำลำไย
ค่ะ แล้วมีผักคู ผักคูมะพร้าวอ่อน
นี่เรามาตอนเปิดร้านเลยนะ คือว่าจะได้เห็นตอนตักกันนะครับ
เนี่ยผักคูมะพร้าวอ่อน
นี่คุณแม่โชว์ สาคูมะพร้าวอ่อนทุกอย่างนี่คือทำเองหมด
ทำเองหมด
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเลยนะครับ
วัสดุก็ทำเองหมดนึ่งเองหมดไม่ซื้อตลาด
อ๋อ
ไม่ใช้ของสำเร็จ เป็นคนแพง
ของแข็งกะทิสด นี่อันนี้เป็นขนมโบราณทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับผม
ขนมไทยไทย
นี่โอ้โห นะเดี๋ยวแจ้งพิกัดร้านนะครับพิกัดร้านอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะร้านนี้เขาจะขายวันเว้นวันนะครับ
อันนี้บัวลอยเผือก
นี่เป็นบัวลอยเผือกนี่
กะทิเข้มข้น ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียน กล้วยต้มฟักทองนึ่งมี
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เต้าถึงน้ำลำไย
เต้าถึงน้ำลำไย นี่โหน่ากินมากนี่นะ นาสายของหวานต้องมาลองนะครับร้านนี้นะ
สดเลยครับร้อนๆทุกอย่าง
รับรองว่าทำใหม่ทุกวันแน่นอนร้านนี้
กล้วยบวชชี ฟักทองแกงบวช
ลอดช่องมีหมดเลยเนาะ
ข้าวเหนียวดำก็มีข้าวเหนียวดำเผือก เนี่ยทับทิมกรอบ
นี่อันนี้ทำเองป่ะแม่
ทำเอง
โอ้โหน่ากินมากทุกคน
ทับทิมกรอบ
อ๋อนี่คือต้องตักไว้แบบนี้เลยใช่ไหม
เนี่ยข้าวเหนียวดำเผือก
ต้องอย่างนี้เลยครับตามเมนู
อันนี้ข้าวเหนียวดำเผือก
ตามเมนู
นี่ข้าวเหนียวดำเผือก
เดี๋ยวถ้าจัดร้านเสร็จแล้วก็ประมาณ20กว่าเมนูครับ
พอ20 กว่าเมนูเลย
ใช่เต็มพื้นที่เลยวาง
อ๋อ แต่ต้องตักไว้อย่างนี้เนาะเพราะตอนเย็นลูกค้ามาสามารถหยิบจับเลือกได้เลย
ใช่ครับถ้าตักถ้วยต่อถ้วยทำไม่ทันครับ
อ๋อทำไม่ทันแน่นอน เดี๋ยวเราไม่ดูพ่อพ่อทำอะไรไปดูพ่อพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ทำอะไรอยู่เอ่ย
ตักกะทิครับกะทิใส่พวก เครื่องขนมนะ
อ๋อโอ้โห
กะทิเค็มกะทิลอดช่อง
กะทิข้นๆเลย
ครับ ไม่มีตก <laughs> ทำวันต่อวัน
นะนี่เป็นธุรกิจครอบครัวเลยนะครับ
ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ก็บางครั้งไม่ทัน
อ๋อไม่ทันเนาะ
ไม่ทัน จริงจริงเข้ามาลุมไม่ทันยิ่งเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยบางทีไม่ทัน
ไม่ทันเลยใช่ไหมครับ
ต้องตักไว้เป็นกะละมังเลยนะผมตักไว้เป็นกะละมังเลย เพราะมันรอตักก็ไม่ทันแน่ เพราะของมันหลายอย่าง
นะบอกให้เลยนะร้านนี้ขนมหวานอลังการมากทุกคนใครมา ลองเปิดใจลองแวะมาทานดูนะครับ นะถ้ามาตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ จะเป็นว่าเป็นเจ้าแรกก็ว่าได้นะบนตลาดนะแม่เนาะ
จ้ะ
เจ้าแรกบนตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีเลยนะ
นี่ป้ายรถไปเปล่าอ่ะ ข้างรถ คือ
ขายวันเว้นวันนะคะ
เพราะบางคนก็จำร้านผิดนี้
อ๋อ
ซื้อร้านกินไม่ได้
นะ ไม่มีสาขาเนาะแม่เนาะ
จ้ะมัน
ไม่มี
ไม่มีสาขานะมีที่
ขายวันเว้นวัน
ขายวันเว้นวันอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีเจ้าเดียวเจ้าแรกนะครับบนสนามนะครับ นี่ตักกันแบบไม่ห่วงเครื่องเลย นี่นะให้กันแบบเยอะๆจุกๆเลยนะ นี่อันนี้เป็นลำไย
เดี๋ยวเรียงเสร็จจะเต็มนะเต็มร้านเลย ข้าวเหนียวทุเรียนที่นี่ขายดีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวทุเรียนขายดีเลย
จ้ะ
ขายชุดเท่าไหร่แม่ข้าวเหนียวทุเรียน
40จ้ะ
อ๋อ40 บาทแล้วมะม่วงอ่ะ
มะม่วง50
มะม่วง50นะครับเอาทำไมมะม่วงแพงแพงกว่าทุเรียน
เพราะว่าไอ้ ไอ้มะม่วงอ่ะใส่เยอะใส่ข้าวเหนียวอะไรเยอะ
อ๋อปริมาณเยอะกว่ากัน
แต่ทีนี้วัตถุดิบมันขึ้นแต่เราไม่อยากขึ้นไงข้าวเหนียวทุเรียนอ่ะ
อ๋อ
ที่อื่นก็ไม่ขายก็ได้40อ่ะ
<laughs> อ่ามีที่นี่ที่เดียว
จ้ะ
มีที่
<laughs>
50กันแล้วครับ
เนี่ยกล้วยบวชชีกล้วยบวชชีนี่ก็ขายดี
นะตอนเย็นๆนะร้านนี้นะคนจะรุมเยอะมากนะทุกคน
ใครอยากทานสาเกมาได้เลยนะมีเจ้าเดียว
สาเกนะ
โอเคเชื่อมมันเชื่อม
มะม่วงกวน
นะ
โบราณ
ถ้าคิดถึงอาหารไทยขนมไทยนะต้องคิดถึง แม่วลีนะครับ
ม่วงกวนบอกว่าขายดีนะขาวจัด
ม่วงกวนเองป่ะแม่
แล้วกวนไม่ให้ขายแต่มกวนโบราณเนี่ย
อ๋อ
เปลือกเชื่อมมันสำปะหลังเชื่อมมัน5 นาที
นี่ นะตักกันไม่หยุดเลยนะครับทุกคนนี่นะ นี่อันนี้เป็นกล้วยบวชชีแล้วเมื่อกี้บวชฟักทอง เดี๋ยวอย่างนี้ขายวันเว้นวันถ้าเกิดคนอยากมากินนะ มีเบอร์โทรทางร้านไหมครับ
มีครับบางคนสั่ง
เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรให้หน่อย
ออเดอร์ครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับ
ฝากให้หน่อยครับ
0634499649ครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง0656075558
โอเคนะเช็ควันเปิดปิดได้นะครับ
ครับ
ถ้าสมมุติใครมาชลบุรีแล้วกลัวมาแล้วไม่เจอสามารถโทรมาเบอร์นี้ได้
ก็รับสั่งจัดเบรกงานบุญทุกงานครับ
อ๋อบุญกฐินบุญงานบวชอะไรไปหมด
โทรติดต่อเข้ามาได้ครับครับผม
อ๋อนี่นะรับออกงานด้วย นี่ให้ดูทุกคนเต็มไปหมดอันนี้ก็ ของหวานนะลอดช่องโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นะเขาตักเสร็จแบบนี้เดี๋ยวเขาจะเรียงตรงนี้นะสูงมากนะทุกคน อันนี้จะคือจะกองนี้สูงเลยเนาะ
ครับ
ตั้งสูงเลยนะครับ
ตั้งสูงเลยครับเต็มเต็มตรงนี้หมดเลยครับ
คือว่าเต็มคาราเบลเลยพูดง่ายๆ
เต็มคาราเบลเลยครับ มีโอกาสแวะมาทานครับ
นะรับรองไม่ผิดหวังนะครับ
แวะมาทานแวะมาชิมครับ อร่อยสะอาดแน่นอนครับร้านนี้
นะใครจะทานขนมไทยให้คิดถึงร้านแม่วลีเลยนะครับ ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจนะไม่ควรพลาดนะอันนี้หนุ่มเมืองชลชาแนลแนะนำเลยนะครับ ตักกันจนหมดเลย แล้วกะทิเหลือๆงี้ไปทำอะไรน้ำกะทิ
ไม่เหลือ
ก็เดี๋ยวเราจะมี กล้วยใส่เพิ่มเข้าไปอีกครับ
อ๋อเรามี เติมนะ
ครับมีเติม
วันวันพอดีเลย เหลือ50 คน
บอกให้เลยนะร้านนี้นะใครอยากกินขนมหวานอะไรนะสามารถมาเลือกทานได้เลยนะครับ รับรองว่าจัดเต็มคาราเบล20เมนูแน่นอน มีให้เลือกแบบคุณมาไม่ผิดหวังนะอยากนึกอยากกินอะไรมาจากบ้านนะ นี่ได้กินเลยที่นี่นะครับนี่ มาแล้วเห็นไหม
ต้องรีบจัดกันเดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันนะ <laughs> พอตอนเย็นคนก็จะมาซื้อมาลุมเลยนะครับ นี่ใส่ภาชนะแบบสดสะอาดนะ
พร้อมชามครับ
ปลอดภัยแน่นอน กันแมลงวันพร้อม
อันนี้ปลากิมเผือกครับเนี่ย top secret เลยครับ
นี่ปลากิมเผือก
เดี๋ยวพี่เอกรีวิวหน่อยครับ
มาดูหน่อย นี่ โอ้โหปลากิมเผือกอันนี้ทำเองเนาะ
ทำเองครับ
นี่
ทุกขั้นตอนครับ
ไม่ได้เจ้าของเอามาให้กินมาให้ก็ต้องลองละ นี่นะ ให้ดู นี่ น่ากินมากทุกคนมา ร้อน รสชาติได้เลยอะทุกคน ที่แรกเรานึกเป็นแป้งพอเคี้ยวเข้าไปเป็นเผือกนะ
อันนี้ก็เน้นเผือกครับ
ไม่ค่อยมีแป้งแล้วเป็นเผือกเยอะมาก นี่เรา กะทินี่มันมากนะ นี่ลอดช่องมาอีกแล้ว โหของเขาเยอะมากนะครับ บอกให้เลยว่าใครนึกอยากจะกินอะไรขนมไทยๆนะ มาที่นี่รับรองได้กินเลย แต่ฝอยทองทองม้วนทองหยอดอะไรไม่มีนะ
นี่ครับ
<laughs> นี่ เดี๋ยวท้ายคลิปแล้วเดี๋ยวเรามาให้ เจ้าของร้านฝากร้านหน่อยน้องเอฝากร้านหน่อย
ครับผมก็ ฝากร้านด้วยนะครับ อยู่ตลาดโต้รุ่ง ทางร้านจะมีเพจครับ เพจตามนี้เลยครับ แม่วลีขนมไทยตลาดโต้รุ่งครับ
แม่วลี รับออกงานด้วย
ทางร้านจะขายวันเว้นวัน ในเรื่องของวันขายเนี่ยก็คือจะอัปเดตในเพจตลอดครับ ว่าเดือนนี้ขายวันคู่วันคี่ ฝากกดติดตามด้วยครับ แล้วถ้ามีโอกาสแวะผ่านไปผ่านมาก็ เชิญมาแวะชิมกันได้ครับ สะอาดอร่อยแน่นอนครับ
แกะอะไรอ่ะ
นี่แม่ยกระเบิดข้าวเหนียวเผือก <laughs> นี่ โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะเดี๋ยววันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ